มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปี 2556 เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขึ้นครองราชย์ครบ 68 พรรษา ทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที ระหว่างวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 ณ บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เพื่อสะสมอริยทรัพย์ และเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมและคุณทิลาวันเช่นเคยนะครับในรายการ RMU Channel ซึ่งเป็นรายการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตลอดจนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมายังท่านผู้ชมทุกท่าน ผ่านทางช่อง Skyline Cable TV จังหวัดมหาสารคามครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะคะก็ห่างหายกันไปนะคะ เนื่องจากมีภารกิจนะคะที่จะต้องไปราชการที่ต่างจังหวัดกันนะคะแล้วก็มีข่าวมากมายนะคะมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ
ครับ
ซึ่งในวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ชมรมนักศึกษารัฐศาสตร์นะคะ ก็ได้จัดโครงการสิงห์วรุณไอดอลเส้นทางสู่การเป็นนักปกครองรุ่นใหม่ ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามมาเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษค่ะ
ครับ
เมื่อวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2556 ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมวินยูคุวานันท์ชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา ชมรมนักศึกษารัฐศาสตร์ และหลักสูตรสาขาวิชารัฐศาสตร์ ได้เล็งเห็นความสำคัญกับการจัดกิจกรรมในการพัฒนานักศึกษา เพื่อเพิ่มพูนคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ให้แก่นักศึกษา ควบคู่กับการพัฒนาทักษะความรู้ทางด้านวิชาการ เพื่อให้นักศึกษาสำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตที่มีความพร้อมรอบด้าน จึงได้จัดโครงการสิงห์วรุณ The Idol เส้นทางสู่การเป็นนักปกครองรุ่นใหม่ เพื่อได้รับการแนะแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคต รวมถึงให้นักศึกษาได้ฝึกฝนการทำงานอย่างมีระบบและให้เกิดความพร้อมในการทำงานในอนาคต ให้กับนักศึกษาเพื่อให้นักศึกษาเป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์ โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษาในสาขาวิชารัฐศาสตร์ ได้เดินตามฝันของตนเอง และเพื่อไปพัฒนาประเทศในลำดับต่อไปค่ะ
ไปต่อกันที่เรื่องราวของการประกันหลักสูตรนะครับ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้รับการตรวจประเมินศูนย์การศึกษานอกสถานที่ตั้ง โดยผู้ทรงคุณวุฒิจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีอาเซียนจังหวัดหนองคายครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมา รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้กล่าวต้อนรับ และกล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดการเรียนการสอนนอกสถานที่ตั้ง แก่คณะกรรมการการประเมินศูนย์การศึกษานอกที่ตั้ง สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา หรือกกอ ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีอาเซียน จังหวัดหนองคาย โดยในการนี้มีผู้บริหารประธานหลักสูตร คณาจารย์และนักศึกษาในศูนย์เข้าร่วมรับการประเมินครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดทำโครงการความร่วมมือทางวิชาการ กับวิทยาลัยเทคโนโลยีอาเซียน จังหวัดหนองคาย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 ซึ่งเดิมชื่อโรงเรียนเจมส์บริหารธุรกิจ โดยการอนุมัติของสภามหาวิทยาลัย และนำเสนอหลักสูตรที่ใช้ในการเรียนการสอนต่อสกอ หรือสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ปัจจุบันเปิดสอนในหลักสูตรต่างๆจำนวน 8 สาขาวิชา แบ่งเป็นปริญญาตรี 4 สาขาวิชา และปริญญาโทอีก 4 สาขาวิชา โดยได้อำนวยความสะดวกแก่นักศึกษาที่มาเรียนณศูนย์นอกที่ตั้ง ซึ่งมีการจัดทำห้องสมุดไว้บริการ มีห้องเรียน ห้องคอมพิวเตอร์ ระบบการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตที่ได้มาตรฐานครับ ดร.อวยชัยวัฒาผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริการวิชาการและประชาสัมพันธ์กล่าวว่า ในการประเมินครั้งนี้ ประธานกรรมการผู้ประเมินได้กล่าวชมเชยว่าเราได้เตรียมความพร้อมเพื่อการประเมินเป็นอย่างดี การดำเนินการรับทราบการจัดการศึกษานอกสถานที่ตั้งนั้น จะดำเนินการคราวละ 5 ปี ตามเหตุผลและความจำเป็นที่สถาบันอุดมศึกษาแต่ละแห่งได้เสนอการจัดการศึกษานอกสถานที่ตั้ง โดยคาดว่าหลักสูตรทั้ง 8 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้เปิดสอนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีอาเซียน จะผ่านการประเมินทุกหลักสูตร ซึ่งจากนี้ราว1สัปดาห์ก็จะทราบผลการประเมินของแต่ละหลักสูตรว่าจะออกมาเป็นเช่นไร เพื่อจะได้ดำเนินการต่อไปครับ
ค่ะกลับมาที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่งจังหวัดมหาสารคามนะคะก็ได้จัดงานมหกรรมวันเยาวชนแห่งชาติ ซึ่งก็มีเยาวชนแห่งชาติจังหวัดมหาสารคามเข้าร่วมอย่างคับคั่งค่ะ เด็กและเยาวชนจังหวัดมหาสารคามกว่า 1,000 คนที่มาจากอำเภอต่างๆ ร่วมกิจกรรมในงานมหกรรมวันเยาวชนแห่งชาติจังหวัดมหาสารคาม ประจำปีพุทธศักราช 2556 ตามแนวทาง ร่วมแรงแข่งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติ ขณะที่เยาวชนดีเด่น ฝากให้เยาวชนจังหวัดมหาสารคาม ได้ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม และเป็นคนดีของสังคม ขบวนอัญเชิญตราสัญลักษณ์สภาเด็กและเยาวชน เคลื่อนเข้ามาภายในหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานมหกรรมวันเยาวชนแห่งชาติ จังหวัดมหาสารคาม ประจำปี
2556 โดยจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมหาสารคาม สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดมหาสารคาม สถานศึกษา องค์กรปกครองท้องถิ่น ภาครัฐ ภาคเอกชน จัดขึ้นตามแนวทาง ร่วมแรงแข่งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติ มีนายนพวัฒน์สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดงาน พร้อมมอบเกียรติบัตรเยาวชนดีเด่นในแต่ละสาขา เกียรติบัตรคนดีศรีมหาสารคาม เกียรติบัตรผู้ทำคุณประโยชน์ด้านเด็กและเยาวชน โดยมีการแสดงศิลปวัฒนธรรม และความสามารถของเด็กและเยาวชน ตลอดจนการแสดงนิทรรศการผลงานดีเด่น ได้รับความสนใจจากเด็กและเยาวชนจังหวัดมหาสารคาม ที่มาร่วมงานในสถานศึกษา และสภาเด็กและเยาวชนตำบลอำเภอต่างๆกว่า 1,000 คน
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับซึ่งได้จัดโครงการพัฒนาเครือข่ายและเพิ่มศักยภาพการผลิตโคเนื้อตักกศิลาครับ
ค่ะ
นายสัตวแพทย์สมมาตรอิทธรัตน์คณบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตรเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาเครือข่ายและเพิ่มศักยภาพการผลิตโคเนื้อตักกศิลาที่ห้องประชุมเกษตรพระวรุณชั้น 3 อาคาร 35 คณะเทคโนโลยีการเกษตรโดยมีดร.วันธนีพลวิเศษประธานสาขาวิชาสัตวศาสตร์เป็นผู้กล่าวรายงานการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อระดมความคิดเห็นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการยกร่างประเด็นยุทธศาสตร์โคเนื้อตักกศิลารวมทั้งให้ความรู้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อในด้านการผลิตอาหารสัตว์ราคาถูกเพื่อลดต้นทุนการผลิตครับซึ่งมีผู้เข้าร่วมจากหน่วยงานต่างๆจำนวนมากอาทิอาจารย์ในคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนักวิชาการเจ้าหน้าที่จากกรมปศุสัตว์หัวหน้ากลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อจังหวัดมหาสารคามตลอดจนนักศึกษาและประชาชนที่สนใจกว่า 200 คนเข้าร่วมโครงการ โดยมีกิจกรรมตลอดทั้งวันนะครับซึ่งในภาคเช้าได้จัดประชุมเพื่อระดมความคิดเห็นในการยกร่างประเด็นยุทธศาสตร์โคเนื้อตักกศิลาดำเนินกิจกรรมโดยนายสุวัฒน์มัตตราชนักวิชาการสัตวบาลชำนาญการปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามส่วนในช่วงบ่ายเป็นการเสวนาและรวบรวมความคิดเห็นตลอดจนการบรรยายเกี่ยวกับการใช้มันหมักยีสต์เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตโคเนื้อโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิทธิศักดิ์คำผาอาจารย์ประจำสาขาวิชาสัตวศาสตร์คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะมาสู่ในช่วงของข่าวประชาสัมพันธ์กันในวันนี้นะคะก็เริ่มต้นกันด้วยข่าวดีๆนะคะและก็แสดงความยินดีกับท่านดร.ประสบสุขฤทธิเดชนะคะซึ่งเมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2556 ที่ผ่านมานะคะดร.ประสบสุขฤทธิเดชนะคะรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาก็ได้รับคัดเลือกเพื่อชิงรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษาในระดับอุดมศึกษานะคะของสำนักงานการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะหรือว่าสกสคนั่นเองนะคะที่ห้องประชุม
ครับ
บุญยเกตนะคะอาคารหอประชุมครุสภากรุงเทพมหานครนะคะโดยได้รับเกียรติจากพระท่านจาตุรนต์ฉายแสงนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานมอบรางวัลเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับท่านดร.ประสบสุขฤทธิเดชของเรานะคะก็รับมาแล้วนะคะก็แสดงความยินดีกับท่านด้วยนะคะซึ่งท่านก็มีผลงานมากมายนะคะโดยเฉพาะบ้านหลังเรียนนะคะท่านดร.ประสบสุขฤทธิเดชนะคะเป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์และก็เป็นผู้ที่สร้างผลงานทางด้านวิจัยเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณครูป้าของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับไปที่หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์นะครับโดยตอนนี้นะครับแจ้งประชาสัมพันธ์มาว่าวารสารวิชาการของรปส.ได้คลอดแล้วนะครับโดยท่านดร.วัชรินทร์สุทธิสายประธานหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์และบรรณาธิการวารสารครับฝากประชาสัมพันธ์มาว่าตามที่ทางหลักสูตรสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ได้จัดทำวารสารทางวิชาการนะครับโดยใช้ชื่อว่าวารสารการบริหารและการเมืองฉบับที่1นะครับซึ่งเรียกว่าเป็นฉบับแรกนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
ของเดือนพฤษภาคมครับและสิงหาคมนะฮะซึ่งได้พิมพ์พร้อมเผยแพร่แล้วในขณะนี้ครับโดยมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมเกียรติเกียรติเจริญนะครับนางสาวสุรินิภาทุ่งจันทร์และนายธนชัยใจซื่อเป็นฝ่ายจัดการและคณาจารย์ในหลักสูตรก็เป็นกองบรรณาธิการรวมไปถึงท่านผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกนะครับในระดับศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์และก็ระดับด็อกเตอร์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งภายในเล่มนะครับก็จะมีบทความดีๆที่น่าอ่านหลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของท่านศาสตราจารย์ดร.วรเดชจันทรสอนนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องยิ่งใหญ่เพราะความดีภาวะผู้นำของรัฐบุรุษและทรราชนะครับหรือจะเป็นของท่านดร.หควรชูเพนนะครับในหัวข้อเรื่องการปฏิรูปการงบประมาณโดยฐานของรัฐกิจวิทยานะครับแล้วก็ยังมีอีกมากมายบทความที่น่าสนใจนะครับซึ่งบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับก็สามารถติดต่อรับได้ท่านละ1เล่มนะครับในโควต้า100เล่มเพื่อมหาวิทยาลัยก็คือพิมพ์เพื่อมหาวิทยาลัยเรา100เล่มนั่นเอง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านใดที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคลากรภายในหรือว่าเป็นบุคลากรภายนอกหรือเป็นอาจารย์สายสอนนะครับก็สามารถที่จะติดต่อรับได้นะครับ1เล่มเท่านั้นนะฮะในส่วนของนักศึกษาสาขาวิชาอื่นๆนะครับสามารถที่จะติดต่อรับได้แต่จะต้องชำระเงิน100บาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยฉบับที่2ก็จะออกประมาณเดือนมกราคม 2557 นะครับแล้วก็เตรียมพบกับผลงานบทความระดับประเทศนะครับของท่านศาสตราจารย์ดร.จิระหงส์ลดาลมพร้อมกับระดับรัฐมนตรีนะครับแล้วก็จะมีการครีเอทีฟงานร่วมกันมากมายนะครับ
ค่ะ
แต่ในส่วนของนักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ทุกชั้นปีและก็ทุกระดับนะครับสามารถติดต่อรับได้ฟรีเช่นกันซึ่งท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถไปติดต่อรับได้ที่บริเวณชั้น
ค่ะ
9 นะครับห้อง 1509 06 นะครับหรือเบอร์โทรภายใน
ค่ะ
156 นะครับแจ้งมาเบาๆนะครับบอกว่าหมดแล้วหมดเลยนะฮะท่านใดที่สนใจก็สามารถรีบติดต่อได้นะครับ
<laughs> ค่ะ
ซึ่งในงานนี้ครับก็ได้รับการครีเอทีฟแล้วก็ร่วมงานนะครับกับ2ท่านอาจารย์ที่เรียกว่าเป็นเสาหลักเลยนะครับนั่นก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดร.วงศ์พัฒนาศรีประเสริฐพร้อมด้วยท่านรองศาสตราจารย์เสาวลักษณ์นิกรพิทยานะครับที่เข้ามาเป็นกำลังหลักในการเพิ่มคุณภาพให้กับรัฐประศาสนศาสตร์นั่นเอง
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานครับที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับทางหลักสูตรสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ในปี ซึ่งแจ้งมานะครับว่าในปี 2556 จนถึง 2558 นี้ ก็จะเป็นปีแห่งการเน้นผลงานวิชาการสู่สาธารณะ เพื่อสร้างแบรนด์ให้เทียบเคียงกับมหาวิทยาลัยหลักในประเทศเลยทีเดียวนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับวารสารวิชาการฉบับแรกนะครับแล้วก็คงจะมีฉบับต่อๆไปของรัฐประศาสนศาสตร์ครับ
โอ้โห ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นวารสารที่ดีนะคะเพื่อที่จะเป็นการเผยแพร่ผลงานทางด้านวิชาการของนักศึกษาและก็นักวิจัยต่างๆนะคะเอาละค่ะในส่วนของการประกวดตราสัญลักษณ์สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะซึ่งตอนนี้ก็ทางสถาบันวิจัยและพัฒนาของเรานะคะก็ขอเรียนเชิญบุคลากรทุกท่านนะคะนักศึกษาทุกท่านที่มีความสนใจในเรื่องของการ
ครับ
ประกวดตราสัญลักษณ์ตราสถาบันของ สถาบันวิจัยและพัฒนานะคะก็ร่วมชิงรางวัลกันนะคะโดยรางวัลชนะเลิศนะคะรับเงินรางวัล
ครับ
3,000 บาทนะคะ1รางวัลแล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่1นะคะก็ 1,500 บาท 3 รางวัลนะคะซึ่งก็คือมีที่1กับที่2เท่านั้นเองนะคะและก็สามารถที่จะส่งผลงานนะคะโดยสามารถส่งด้วยตนเองนะคะตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่30 กันยายนนะคะส่งได้ที่สถาบันวิจัยและพัฒนาชั้น3อาคารเฉลิมพระเกียรติ72พรรษาและก็จะมีการประกาศในการ
ครับ ครับ
รางวัลนะคะในวันที่4ตุลาคมทางเว็บไซต์เท่านั้นนะคะท่านใดที่มีความสนใจที่จะประกวดหรือว่าประกวดตราสัญลักษณ์ของสถาบันวิจัยและพัฒนาก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะที่มีความสามารถในเรื่องของการวาดภาพหรือว่าการใช้แอนิเมชันต่างๆนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะ
ครับ ครับ ครับ
และอีกเรื่องนึงนะคะที่ทางสำนักส่งเสริมวิชาการนะคะหรือว่าทางสถาบันวิจัยของเรานะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือก็ขอเรียนเชิญนักวิจัยนะคะได้ส่งข้อเสนองานวิจัยของงบประมาณนะคะก็คืองบประมาณแผ่นดินประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2558 นะคะก็นำเสนอเข้าระบบการบริหารงานวิจัยนะขออภัยค่ะเข้าไปในระบบการบริหารงานวิจัยแห่งชาตินะคะเข้าไปในเว็บไซต์นะคะก็ให้ทุกท่านนะคะได้เตรียมความพร้อมแล้วก็เสนอหัวข้องานวิจัยของตนเองนะคะในวันที่
ครับ
27 กันยายนนะคะที่ห้องอบรมนะคะศูนย์คอมพิวเตอร์ชั้น 2 อาคารศูนย์คอมพิวเตอร์นะคะเวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกาค่ะ
ครับท่านใดที่สนใจก็ไปได้ตามวันเวลาที่คุณธิราวันได้แจ้งไปนะครับ
ค่ะ
มาที่เรื่องของการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาภาคปกติและกสบปประจำปีการศึกษาที่ 1/2556 ครับฝากประชาสัมพันธ์มาจากกองพัฒนานักศึกษาครับฝ่ายแนะแนวสนเทศและบริการอาชีพจะมีการจัดการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาภาคปกติและกสบปนะครับที่ตกค้างนะฮะที่คาดว่าจะสำเร็จการศึกษาในภาคเรียนที่ 1/2556 นี้ทั้งนี้ก็เพื่อให้นักศึกษานั้นได้รับทราบถึงแนวทางการปฏิบัติให้เป็นไปในแนวทางเดียวกันนะครับก่อนที่จะสำเร็จการศึกษา
ค่ะ
โดยมีการกำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน 2556 นี้ เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีที่ห้องประชุมเธียเตอร์อาคารเฉลิมพระเกียรติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี หรืออาคาร 34 ของคณะวิทยาการจัดการนั่นเองนะครับ โดยในงานนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมอธิการบดีนะครับมากล่าวปัจฉิมโอวาท โดยมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประดิษฐ์เอกทัศน์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ได้ให้เกียรติมาบรรยายพิเศษครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมบัณฑิตสู่ประชาคมอาเซียน
ค่ะ
พร้อมกันนั้นนะครับก็ยังมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่พันตรีดร.กิตติกรบำรุงบุญผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาให้เกียรติมาบรรยายเรื่องบุคลิกภาพและมุมมองของสถานประกอบการในการรับบุคคลเข้าทำงานนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากสำหรับบัณฑิตที่กำลังจะจบไปสู่ชีวิตการทำงานนะครับ
ค่ะ
และพร้อมกันนี้ก็ยังมีการชี้แจงแนวปฏิบัติก่อนสำเร็จการศึกษาครับจากคุณจักรกฤษจันทรศิริผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนางประภาพรพิมพาศรีพิรมผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศรวมไปถึงคุณลำดวนดวงคมทาผู้อำนวยการกองคลังนะครับมาเป็นวิทยากรในการบรรยายในครั้งนี้ในการนี้ก็ขอเรียนเชิญคณาจารย์ทุกๆท่านนะครับเข้าร่วมงานปัจฉิมนิเทศนักศึกษาภาคปกติและกสบปประจำปีการศึกษา 1/2556 นี้ในวันที่ 29 กันยายนที่ห้องประชุมเธียเตอร์นั่นเองครับ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะนักศึกษากลุ่มดังกล่าวนี้นะคะก็จะต้องไปทำเรื่องขอจบนะคะในส่วนของการทำ ถ่ายรูปนะคะก็มีน้องๆหลายท่านนะคะถามว่าทรงผมแบบนี้ดีไหมแบบนี้สวยไหมนะคะ
ครับ ครับ
ขอให้ถูกระเบียบแล้วก็เปิดหน้าผากนะคะเอาให้สวยที่สุดในชีวิตก็ได้นะคะวันนี้นะคะเอาละค่ะก็ต้องแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มน้องๆนักศึกษาที่จะสำเร็จการศึกษาและก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่บัณฑิตคนใหม่ด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะและนี่ก็คือความน่าสนใจที่ทีมข่าว RMU Channel ของเรานะคะได้นำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นทุกวัน วันนี้ดิฉันที่ราวนาแถมทอง พร้อมคุณพีรพจน์ยอดยิ่ง และกลุ่มงานทีมงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดจากศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปี 2556 เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขึ้นครองราชย์ครบ 68 พรรษา ทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที ระหว่างวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 ณ บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เพื่อสะสมอริยทรัพย์ และเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทย